วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เป็นวันที่ เจ็ด ที่พี่น้องกองทัพธรรมมาร่วมกับทีมคปท สปปส ที่ได้ร่วมกันชุมนุมเพื่อเซฟกระบวนการยุติธรรม วันนี้พี่น้องชาวใต้เดินทางมารวมตัวกันมากกว่า สามสิบ ชีวิต เพิ่มจากตอนแรกที่มีพี่น้องจากชาวอีสานมาถึงก่อน ณ สะพานชมัยมรุเชษฐ์ จังหวัดกรุงเทพมหานคร พร้อมขนเสบียงอาหาร มาร่วมสมทบกับลงบนกองทัพธรรม และในช่วงบ่ายของวันนี้บวรปฐมอโศกก็ได้นำเต็นท์มาส่ง พร้อมช่วยกันกางเต็นท์ในบริเวณถนนพิษณุโลก จำนวนทั้งหมด สิบห้า หลัง สำหรับลงหลักปักแหล่งในการรวมตัวกันเพื่อทวงคืนความยุติธรรม จากนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรที่ได้รับการพักโทษ และเดินทางออกจากโรงพยาบาลตำรวจ ไปยังบ้านจันทร์สองล่า ในเช้าของวันนี้ โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรมารับผู้เป็นพ่อกลับบ้านด้วยตนเอง เป็นการแสดงให้เห็นถึงกระบวนการยุติธรรม ถูกผู้มีอำนาจแทรกแซง แม้ว่าเราจะยังไม่ได้รับความยุติธรรม เกี่ยวกับการรับโทษ และอาการป่วยของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร พวกเราพี่น้องเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทย ศูนย์รวมประชาชนปกป้องสถาบัน และกองทัพธรรม ก็ยังคงรวมตัวกันเพื่อเปิดเผยความจริง และทวงคืนความยุติธรรมให้กับประเทศ หากรักษากระบวนการยุติธรรมได้ ก็จะรักษาชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนได้ หากเรารักษากระบวนการยุติธรรมไม่ได้ ก็จะไม่สามารถรักษาชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนได้ จึงขอเชิญพี่น้องที่รักความยุติธรรม มารวมมวลกันเพื่อทวงคืนกระบวนการยุติธรรม ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ จังหวัดกรุงเทพมหานครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และสามารถติดตามสื่อในช่องทางต่างๆของพวกเราได้ เจริญธรรมสำนึกดีครับ